เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันใน Bleach 3D Mobile Tips and Trick อีกเช่นเคยนะครับจริงๆเนี่ยคลิปนี้มันควรจะมาเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไว้บอกเหตุผลแล้วกันเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวใหม่ในเซิร์ฟจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบใหม่ที่เข้ามา จริงๆมันเข้ามาได้สักพักนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวบอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะครับเผื่อใครไม่เข้าใจหรือว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก็เริ่มจากโหมด Workshop นะครับ หรือโหมด Pocket ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ ก็เข้ามาได้สักพักแล้วแหละ เป็นเกือบเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อธิบายให้ฟังเพราะว่ามันจริงๆเนี่ยว่าจะรวบเป็นคลิปเดียวแบบนี้เนี่ยแหละ เพราะว่ารายละเอียดมันมีไม่เยอะนะครับ มันจะทำให้คลิปมันสั้นไปเนาะ Pocket นะครับ เป็นโหมดที่ทำให้ power เราเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ 1 ตัว Pocket เนี่ยแทบจะเท่ากับ 1 ตัวลิงก์หรือตัวจับคู่เลยนะครับ โดยตัว Pocket เราสามารถปลดล็อกได้จากหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น การทำภารกิจ explore หรือค้นหาตรงนี้นะครับ แต่จริง ๆ เนี่ยมันกดไม่ได้เพราะว่าอีเวนต์เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าว่าง ๆ ก็คงจะเอามาให้ดูกันเนาะ แต่หลายคนคงรู้แหละว่ามันเล่นยังไง ก็เราเข้าไปในโหมด explore นะครับ ลงได้ 5 ครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็เลือกตัว Pocket ของเรานะครับไปลงแค่นั้นเอง แล้วก็เดินวนๆหาของ แล้วก็เพิ่ม stat ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเปลี่ยนชั้นนั่นเอง หรืออาจจะหาจากการลงอีเวนต์ Limited Time อย่างพวกอีเวนต์พิเศษของพวก ชุดพิเศษ อย่างเช่น ชุดว่ายน้ำชุดล่ม ชุดเทศกาลอะไรพวกเนี้ยก็ว่าไปนะครับ หรืออาจจะมาจากอีเวนต์การเติมบางอย่าง อาจจะเป็นพวกอีเวนต์กดกาชา หรือว่าอาจจะเป็น VIP การเติมอะไรก็ว่าไปเนาะแต่จริงๆเนี่ยตรง Pocket ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ มันมี stat เท่ากัน skill ไม่มี มันมีแค่ stat นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบมีครบทุกตัวนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวจะมี stat เท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างอิจิโกะก็จะมีอิจิโกะตัว R จะมี 105 เลือด แล้วก็ 21 damage นะครับเนี่ยมันก็จะเท่ากับแชทเห็นปะเลือด 105 แล้วก็ 21 damage นะครับเข้าก็ประมาณนี้ stat มันจะเท่ากันถ้าระดับมันเท่ากันนะครับ ก็จะมีอย่าง 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว แล้วก็ 5 ดาวนะครับ 1 ดาวก็จะเป็นตัว R อย่างนี้ 2 ดาวก็จะเป็นตัว SR 3 ดาวก็จะเป็นตัว 2 SR ทั่วไปนะครับ แล้วก็ 5 ดาวก็จะเป็นพวกเนี่ยปูหมัด แล้วก็จะเป็น VL นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะ stat สูงกว่าชาวบ้านเขา เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าคุณภาพสูงก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าจะมีในกรณีที่เนี่ยถ้าเราใส่ Pocket ตรงเนี้ยเราก็จะได้ power แต่เราจะได้ power มากขึ้นก็ต่อเมื่อมันเข้ากับอีเวนต์ข้างบนเนี่ยนะครับ อย่างข้างบนเนี่ยจะมีเขียนว่าใส่ตัวผู้หญิงนะครับ ก็จะได้ค่า stat หรืออาจจะมี buff อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าใส่ตัวผู้หญิงลงไปก็จะเพิ่มค่า stat โบนัสไปอีก 5% นะครับ ซึ่งมันก็เยอะนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ไม่ต้องบอกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคงเล่นเป็นกันหมดแล้วแหละ มันไม่ได้มีอะไรยาก แค่ว่าเราต้องสะสมตัวแล้วก็เนี่ยเอามาอัปเกรดตรงนี้นะครับ ส่วนเทคนิคในการลงสำรวจนะครับ ของผมเท่าที่ผมลองทำดูนะ ก็พยายามวนขอบก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไอพวก hollow มันจะไปโผล่ตรงกลางๆนะครับ ตรงขอบมันไม่ค่อยโผล่นะครับเพราะงั้นเนี่ยพยายามวนขอบก่อนเพื่อหาประตูนะครับ แล้วถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเลือดเราไม่พอที่จะตีกับ hollow ตัวนั้นแล้วก็วิ่งออกประตูได้เลย เพื่อเอาของนะครับ ดีกว่าเรา ไล่ซัด Hollow แล้วยังไม่เจอประตู แต่ว่าของได้มาเยอะแล้วเงี้ยแต่ว่าเลือดไม่พอที่จะซัดกับ Hollow งั้นมันจะเสียของฟรีนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับ อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ตรงวางตัวละครนะครับ หรือตรง deploy ตรงนี้นะครับ จะมีโหมดไอช่องมาใหม่นะครับ ก็คือช่องฝึกฝนหรือ practice ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะมีเนี่ยช่องให้ปลดล็อก สามารถใช้ไอก้อนฝึกฝนเนี่ย seal stone เนี่ย unseal stone เนี่ยนะครับมาใช้ในการปลดล็อกที่จริงช่องแรกเนี่ยมันจะใช้เพชรแต่ว่าไอช่องถัดๆไปเนี่ยจะใช้ unseal stone ในการปลดล็อก ทีนี้เมื่อเราปลดล็อกเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับย้ำว่าไม่ได้ใช้นะอย่าไปเอาตัวหลักหรือตัวลิงก์ตัวจับคู่มาใส่นะมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับมันจะไม่นับแยกแบบว่าเอออันนี้เราเอาตัวหลักมาใส่ได้เอาไปใช้ตัวหลักได้เอามาใส่นี้ก็ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาตัวที่เราไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับตัวหลักหรือตัวจับคู่มาใช้นะครับ เมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดว่าเราจะสามารถปลดล็อกช่องไหนได้บ้าง ยิ่งเราปลดล็อกได้มากเนี่ยค่า stat ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ 3 อย่างก็คือ 13 หน่วยนะครับ แล้วก็เอสปาดานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นกลุ่มยมทูตหญิงนะครับ เงื่อนไขก็จะต่างกันไปอย่าง 13 หน่วยนะครับ ก็จะมีเงื่อนไข 4 quarter เนี่ย มันจะมี 1 2 3 4 เป็นวงกลมเนี่ยครับ มันจะมีขีดบอกอยู่ มีอย่าง 13 หน่วยจะบอกว่าถ้าใส่สาย strength หรือสาย final นะครับ ก็จะบวกไปอีกเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ เปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดด้วยนะ ของผมเนี่ยตอนนี้อัพมา 6%นะครับ ก็ถ้าใส่ strength ก็จะบวกอีก6%ใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้ชายอีกก็จะบวกไปอีกนะครับ ถ้าเป็นตัวใน 13 หน่วยก็จะบวกไปอีกเนี่ย อย่างเงี้ยผมเอาชุนซุยมาใส่นะครับ ได้ครบทั้งหมด 4 เงื่อนไขเลย ก็จะได้ค่า stat เยอะนะครับ 24%นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเอามาจาก stat หลักของตัวที่เรามาใส่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเราด้วย เนี่ยอย่างโทชิโร่นะครับ มี3 quarter ที่มันปลดล็อก แต่ว่า quarter ด้านบนซ้ายนะครับ ไอ้ quarter strength เนี่ยมันมืดนะครับ เพราะว่ามันไม่ตรงสายเนาะ ไอ้โทชิโร่เนี่ยมันเป็นสาย skill หรือสายเวทนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะปลดล็อกแค่ 3 ช่อง แต่เอาคร่าวๆก็แค่นี้ ยิ่งปลดล็อกได้เยอะก็ยิ่งดีนะครับ เอาตัวที่เราไม่ได้ใช้มาใส่นะครับ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนตัวลิงก์หรือตัวจับคู่อย่างเงี้ย ไม่อยากจะรีเสียดายของก็เอามาใส่ตรงนี้แทนได้เนี่ย อย่างเงี้ย ผมเอาเบียคุยะมาใส่ตรงเนี้ยเป็นสาย AGI เป็นตัวละครอะไรก็ได้ เป็นผู้ชายเนี่ยมี 3 อย่าง ใส่ตรงเอปาดาแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ปลดล็อก3 quarter กลุ่มยมทูตหญิงนะครับ ตรงนี้ก็หาง่ายอยู่แล้ว อันนี้มันแจกเยอะนะครับ ก็เอามาใส่ให้ตรงเงื่อนไขแค่นั้นเอง เราก็จะได้ power เยอะ แล้วก็อัปเกรดตัวละครนั้นด้วยนะครับ ก็จะยิ่งได้ power เยอะขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าอูนคิวล่าใหม่เป็น DPS ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ DPS tank นะครับ มันเป็นแท้งจ๋าเลยนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟหลักของเราเนี่ย มันอัปเดตตัวที่อัพดาวได้เนี่ยมา 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คืออุราฮาระกับอุนนะครับ มีอุนที่ผมให้ข้อมูลผิดไปเนาะ เพราะว่าสัญลักษณ์มันเหมือนกับเจาะเกาะอ่ะผมก็คิดว่ามันเพิ่มเจาะเกาะแต่จริงๆมันไม่ใช่เจาะเกาะนะครับ มันเป็นเพิ่มอัตราการป้องกันการเกิด critical นะครับ หรือการคีนี่เอง ทำให้อีกฝ่ายมันตีติดคีเรายากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆเพราะงั้นเนี่ยอูนตัวนี้นะครับจะเป็นแท้งจ๋าเลยซึ่งผมลองใช้แล้ว damage มันไม่เยอะด้วยนะครับเนี่ยดูแต่ผมจะให้ดูนะครับอย่าง skill 1นะครับมันเพิ่ม buff เพิ่ม debuff อะไรมาก็จริงแต่ว่าดู damage เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะครับมันเพิ่มมานิดหน่อยมันก็ไม่นิดหน่อยหรอกแต่ว่ามันโดนยาก skill 1มันโดนยากจริงนะครับมันต้องปาหอกออกไปแล้วก่อนมันจะไปโดนเนี่ยมันหลบก่อนนะครับแล้วก็โอกาสในการติด curse มันค่อนข้างน้อยนะครับมี buff ที่มันค่อนข้างดีหน่อยก็คือ ลด damage ที่ได้รับนะครับประมาณ 35% มั้งก็เยอะอยู่นะแล้วก็รีเลือดจาก damage ที่ได้ทำด้วย 20% ซึ่ง damage มันน้อยมันก็ไม่ค่อยจะรีเลือดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทน damage ได้อยู่แต่เวลาเขวี้ยงไปมันก็ไม่ค่อยจะโดนอยู่แล้วแล้ว debuff มันก็ไม่ค่อยจะติดอีกเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะป่วนเท่าไหร่นะครับเป็นแค่ไปยืนโง่ๆให้เขาตีเฉย skill 2นะครับก็แรงขึ้นมา 3% นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะแรงกว่านี้เพราะว่ามันตอนแรกเนี่ยมันกดได้2ทีพออัพดาวปุ๊บกดได้ทีเดียวแล้วมันแรงขึ้นมาแค่ 3% ได้แค่มีโอกาสติด stun ผมคิดว่ามันเท่าเดิมนะเพราะว่าจากการที่ใช้ดูมันไม่ค่อยจะติดนะครับแล้วก็มี buff กันคิขึ้นมา2เท่าแค่นั้นเองจริงๆมันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับเพราะ damage มันเบามากกดได้ทีเดียวด้วยพอ skill 1 Awaken ก็แรงขึ้นมาแค่ 4% นะครับ skill 2ก็เหมือนกันนะครับแรงขึ้นมา 6% ไม่คุ้มเลยนะครับผมลองเอามาใช้หลายรอบแล้วไม่ได้ใช้รอบเดียวด้วยนะใช้หลายรอบแล้วมันไม่ work จริงๆนะครับผมคิดว่ามันควรจะทำให้โอกาสติด debuff เนี่ยมันเยอะกว่านี้หรือผมซวยไม่รู้แต่มันไม่ค่อยติดจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ย เท่าที่ลองดูมันไม่ค่อยจะ work นะครับใช้อุ่นเก่าอย่างดีกว่าอีกเนาะถึงแม้ว่าอุ่นเก่ามันจะ damage อาจจะเบาแต่ว่าก็ยังดีกว่าอุ่นใหม่นะครับก็เซิร์ฟหลักของเราจะมีประมาณนี้นะครับอาจจะลืมไปบ้างก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวถ้าลืมเดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตใหม่คราวหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ในเซิร์ฟจีนกันเลยครับ ตอนนี้ตัวใหม่ในเซิร์ฟจีนนะครับช่วงนี้จะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนก็จะมีอยู่4จริงๆมันมีอยู่4ตัวนะครับก็จะมีอิจิโกะที่เป็นแฟรงเกนสไตน์นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแฟรงเกนสไตน์นะ <laughs> มันใกล้เคียงสุดละแล้วก็มีอิชิดะที่เป็นท่านเขาหรือเป็นแดร็กคูล่านะครับแล้วก็อีก2ตัวที่จริงๆเนี่ยผมรอมันมาเพื่อที่จะอัดคลิปทีเดียวแต่มันไม่มาสักทีนะครับผมก็เลยอัดก่อนมันซะเลยนะครับก็คืออิโนเอะแล้วก็โทชิโร่ส่วน Rukia เนี่ยผมคิดว่ามันไม่แน่ใจว่ามันตรงธีมไหมแต่มันคือเทงูนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับแต่เหมือนจะเป็นเทพหรือเป็นมารหรืออะไรสักอย่างในญี่ปุ่นนะครับเป็นที่เป็นหน้าแดงๆอ่ะ คิดว่าอาจจะตรงมั้งแต่ว่าเป็นตัว5ดาวนะครับตัวนี้ เนาะตัวที่เราจะมาโฟกัสในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Rukia เทงกูนะครับ ส่วนตัวที่เหลือช่างมันนะครับไว้ถ้ามันอัพดาวได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเพราะว่าพวกนี้คงไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันนั่นแหละมันอัพดาวไม่ได้ตัวนี้มันก็จะน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู Rukia กันเลยจริงๆ Rukia ผมไปลองมาแล้วนะครับมันก็ ผมมองว่ามันก็ดีแต่มันไม่ถึงกับดีมากนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตรง stat ของ Rukia ตอน rank 9นะครับ อันนี้มาแบบน่ารำคาญอีกแล้วก็คือกัน stun นะครับ เหมือนกับสตาร์กเลยการติด stun นะครับ แล้วก็ตอน rank 13 นะครับ ก็จะคล้ายๆสตาร์กเหมือนกัน เมื่อโจมตีจะทำ damage เพิ่มอีก 20% คล้ายๆกับ Final Damage เลยนะครับ มันถ้าจะเป็นสตาร์กอีกตัวหนึ่งเลยนะ ส่วน skill หรือการโจมตีนะครับ การโจมตีปกติเนี่ยเหมือนกับ VL เหมือนกับปู่เลยนะครับ 211 เนาะตอนก่อน Awaken skill 1นะครับ แรงที่ 400อันนี้ผมไม่จริงๆเนี่ย skill 1มันได้เกาะชัวร์ๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันได้ buff หรือ debuff อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูข้างในเนาะ skill 2นะครับ แรงที่ 420%แรงทั้ง 2 skill เลยนะครับ skill ตัวอื่นเนี่ยอย่างปู่อย่าง VL อะไรเงี้ยมันจะอยู่ 300 ปลายๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ขึ้น 400 up เลยนะครับ ก่อน Awaken เนี่ยถือว่าแรงมาก เนาะแล้วก็ น่าจะเป็น stun นะครับ แล้วก็ เพิ่ม self damage ให้ตัวเองแล้วก็ cri ด้วยนะครับ เมื่อ Awaken นะครับโจมตีปกติก็จะเหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับ 274 ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ การโจมตีของ skill 1ตอน Awaken แล้วนะครับโอ้โหแรงมาก 560%แรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ buff แล้วก็ debuff เหมือนเดิมนะครับ debuff นี้น่าจะเป็น trap ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ หรือ contain นี่แหละ skill 2นะครับ debuff กับ buff เหมือนเดิมนะครับ แรงขึ้นมาอีกเป็น 570%ซึ่งมันแรงมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ skill แล้วกันเนาะว่ามันจะความแรงขนาดเนี้ยมันใช้ง่ายหรือเปล่านะฮะ Ending ก็จะเป็นทำ damage ที่ 380%นะครับ เป็นแทบจะเป็นพื้นฐานของตัว 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น stun ไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามี debuff อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือล้าง buff อีกฝ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Rukia เทงูนะครับ จะเป็นตัวตีไกลนะครับ เนี่ยปาดไฟออกไปข้างหน้า ซึ่งโอ้ผมชอบมากเลยนะ มันสวยนะครับ เป็นไฟออก แดงๆใช่ไหมเป็นปีเป็นมันขนแดงๆดำๆอ่ะแล้วก็เป็นคลื่นไฟออกไปนะครับ เท่ดี skill 1นะครับ ปล่อยระเบิดไฟออกไป มีเอฟเฟกต์ขนนกด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม shield ให้ตัวเอง 10%ของเลือดไม่เลยใช่ 10%ของเลือดนะครับ แล้วก็ทำให้ติด contain ด้วยนะครับ contain จะดีกว่า trap หน่อยนะครับ trap เนี่ยจะทำให้เดินไม่ได้เฉยแต่ blink ได้นะ แต่ว่า contain เนี่ยจะทำให้ blink ไม่ได้นะครับ แล้วก็เดินไม่ได้ด้วย skill 2นะครับ ปล่อยลูกบอลไฟลงมาจากฟ้านะครับ เพิ่ม self damage ให้ตัวเอง 20%แล้วก็เพิ่ม self cri อีก 40%ด้วยนะครับ จริงๆ น่าจะมี stun ด้วยนะ โอเค มี stun นะครับ ส่วน ulti ครับ ตรงนี้พิเศษหน่อย กดได้ 2 ทีนะครับ เนี่ย ปล่อย คล้ายๆกับ วง คล้ายๆกับทอร์นาโดไหมเออ เป็นระเบิด เป็นแบบนก เป็นแบบปีกนกหุ้มตัวแล้วก็ระเบิดนะครับ จริงๆ ถ้าสังเกตเนี่ย มันไม่มี debuff ไม่มี buff อะไรเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมงงว่ามันมีไปเพื่ออะไรนะครับ แต่เท่า ที่ลองเดาๆดูเนี่ย มันน่าจะเป็น ล้าง buff อีกฝ่ายนะครับ ก็คือมี buff อะไรก็ล้างทิ้งหมดเลยทั้ง shield ทั้งเกาะนู่นเกาะนี่อะไรเงี้ย ที่ทำให้อีกฝ่าย สู้ได้ดีขึ้นเนี่ย มันจะล้างทิ้งหมดเลยนะครับ มาดูตอน Awaken กันบ้างนะครับ ก็ลำไม่มีอะไรนะครับ ร่างยังเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ เมื่อปล่อย skill หนึ่งออกไปนะครับ จะเป็นแทงขนนกลงมาแทนนะครับ แล้วก็ทำให้ติด contain ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ shield ด้วยนะครับ skill 2เป็น beam ไฟลงมานะครับ ดอกเดียวตุ้มเดียวเลยนะครับ ทำ damage แรงขึ้น แล้วก็ได้ buff self cri แล้วก็ self attack ด้วย โดยรวมนะครับ ผมมองว่ามันเร็วดีนะ skill มันเร็วเนี่ย ปึ้งติดเลย ปึ้งอย่างเงี้ย มันง่ายดีนะครับ เนี่ย skill มันจะค่อนข้างเร็วนะครับ เนี่ยปล่อยแล้วติดเลย อย่างเงี้ยผมชอบนะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะเอามาใช้ไหมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนอยู่นะ เท่าที่คิดเพราะว่าหนึ่งแหละมันตีไกลนะครับ ระยะ skill มันก็ไกลด้วย แล้วก็ skill ก็กว้างแล้วก็แรงอีก แต่ผมก็แปลกใจตรงที่มันเป็นไฟ แต่ว่ามันไม่ติด burning หรือติดหัวร้อนติดเผาอะ่ะ ผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะแรงไป เพราะว่ามันยังมี accessory ที่ทำให้ เมื่อเราทำ damage กับตัวที่ติดไฟหรือติดพิษหรือติด bleeding เนี่ยมันจะแรงขึ้นที่เป็น accessory กับ accessory กระดองเต่านั่นแหละครับ มันจะยิ่งแรงเข้าไปอีก ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะแรงไปนะครับก็แบบนี้ก็คงจะดีแล้วมั้งนะ ulti กดได้2ทีด้วย คิดว่า ulti น่าจะแรงด้วยนะ จากที่ดูเนี่ย ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็การ stun อีก คงไม่มีอะไรจะต้องห่วงแล้วแหละตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ <laughs> อาจจะ OP ในอนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ Rukia เทงู ก็ ถ้าถามว่ามันดีไหมผมคิดว่ามันดีนะครับหนึ่งแหละ damage มันแรงสองคือ ulti มันกดได้2ทีอะ แล้วมันยังตีไกลอีกนะครับ มี stun skill กว้างด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ไม่ลีลาไม่แบบไม่ยื้อไม่ delay skill อะไรเงี้ยก็โอเคนะสำหรับใครที่อยากใช้ก็เอามาใช้กันได้นะครับ มันก็ดีพอสมควรเนาะเป็น 5 ดาวอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ผมพยายามจะไม่ทำคลิปให้มันยาว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เยอะเกินไปเดี๋ยวเผื่อ ใครกอหาไม่เจอตรงส่วนที่ตัวเองอยากดูอีกนะครับ ผมเลยทำเป็นสั้นๆพอนะครับ จะได้ไม่ลำบากทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ตัวคนดูด้วย เดี๋ยวมันจะตัดนานนะครับ ผมจะรีบลง แล้วก็ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรมาอีกเดี๋ยวผมจะอัปเดตมาให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้า อัปเดตไหนรู้สึกมันช้าๆก็อย่างว่าแหละครับ เนี่ย หนึ่งคือ มันน้อยเกินไปนะครับ สองคือ มันเนี่ยอย่างผมเนี่ยรอให้ตัวมันมาครบมันไม่ครบสักทีอย่างเงี้ยผมก็เลยเอามาลงก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันดูคลิปหน้าว่าจะมีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ